สีแดงสวยจัง แดงสดเลย
อาทิตย์หน้า มื้ออื่น มื้อฮือนี่แหละ
เออ แม่นอยู่ มื้ออื่นมื้อฮือนี่ล่ะ
เสาร์
สละอาทิตย์มื้ออื่นมื้อฮือนี่ล่ะ กฐินสามัคคี
กฐินสามัคคี ฝากนี่เด้อ ได้แล้วได้นอนนั่น เพิ่นเอามาให้
เพิ่นเอามาปึกหนึ่งค่ะ เออ ได้ มื้อนั้นเพิ่นไปซื้อหมูปิ้ง ไปเสิร์ฟให้มาปึกหนึ่งค่ะ ปึกหนึ่ง 10 ซอง ไปเสิร์ฟยัดมา
เออ ซอยแน่
ค่ะ
ให้มันแล้วแน่ มหาเจดีย์น่ะ
ค่ะ
บ่แล้วจักเทื่อ
เรียนไว้ เพิ่นเป็นยายอยู่ เออ เขาเจ้าก็เฮ็ดกัน
กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ